สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือน Channel แล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC ที่เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนเนาะขอบคุณที่มาช่วยฟังป้าเดือนเมาส์มอย แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าเดือนนะคะ ทุกๆ กดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนเนาะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะนะคะวันนี้จะไปวัดนะคะ ก็เลยก่อนจะออกจากบ้าน ก็เลยคุยสักหน่อยหนึ่ง <laughs> ขอบคุณพี่น้องป้องปายนำเนาะพี่น้องจ๋าบ่ว่าฟังไทยฟังลาวหรือว่าในโลกเขานี่บ่ว่าอยู่ที่ใดนะคะเนาะที่ฟังป้าเดือนเมามอยอยู่นะคะขอให้พี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคน สุขภาพแข็งแรงและมีพลานามัยที่สมบูรณ์นะคะ คิดหยังก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ เนาะ วันนี้ป้าเดือนก็อยากจะเล่าเรื่องตำรวจไทยเรานะคะ ที่ ตำรวจไทยเราเอาจริงแล้วคะตอนนี้เนาะที่ว่ามีต่างชาติหลายๆคนเข้ามาเที่ยวในเมืองเข้ามาเมืองไทยเราและมาทำงาน ทั้งที่เข้ามาเที่ยวแล้วก็เข้ามาทำงานในเมืองไทยเราเนาะแล้วก็ไม่กลับบ้านตัวเองก็แอบแฝงอยู่ในแอบปนไปกับคนไทยเราโดยที่ไม่มีวีซ่าหรือว่าหนีวีซ่าพูดง่ายๆก็คือหนีวีซ่าหนีการเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะคะทีนี้ตำรวจไทยเราก็เอาจริงแล้วนะคะ กวาดล้าง เขมรพม่าลาวที่เข้ามาไทยโดยที่ผิดกฎหมายเนาะนะคะ ก็ เขมรลาวไทยก็อยู่ลำบากละตอนนี้นะคะหลายๆคนก็เนื้อตัวสั่นไปหมดละว่าไทยเราคงจะเอาจริงแน่นอน คนที่เข้ามาโดยไม่ถูกกฎหมายแล้วก็ เข้ามาแล้ว นายจ้างไทยเราไม่รับเข้าทำงาน เพราะว่าไม่มี ใบทำงานแล้วก็ไม่มี อะไรไม่ได้รับอนุญาตในการทำงาน เพราะว่าเข้าเมืองมาโดยผิดกฎหมายเนาะนะคะ ที่นี่ก็เหมือนกันที่ป้าเดือนอยู่นี่ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราเข้าเมืองมาโดยที่ว่ามีวีซ่าท่องเที่ยวเราจะไม่มีสิทธิ์ทำงานหรือว่าทำการค้าขายใด ๆ ทั้งนั้นนะคะ ถ้าตำรวจจับได้คุณจะต้องกลับเมืองไทยหรือกลับบ้านคุณอย่างเดียว แล้วก็บางครั้งอ่ะ เราก็จะได้รับโทษนั้น แบบว่า อะไรอ่ะ ตราหน้าเราไว้เลยอะคือขึ้นแบ็คลิสต์เลยอะไรอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่า ถ้าใครลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเนาะใช่นะคะ ทีนี้บ้านเมืองเราอะเมืองไทยเราก็ไม่ได้เคร่งเครียดหรือว่าไม่ได้ เคร่งครัดอะไรขนาดนั้นเนาะหลายๆคนเข้ามาในเมืองไทยก็มีทั้งถูกกฎหมายแล้วก็มีทั้งผิดกฎหมายเข้ามาหางานทำอยู่ในเมืองไทย บางคนก็ เข้ามาได้งานทำแล้วบางคนก็ไม่ได้งานทำเนาะอันนี้ก็เป็นหน้าสงสารเขาอยู่เนาะอันนี้ป้าเดือนก็จะไม่ว่าให้ใครละเพราะว่าการดิ้นรนทำมาหากินของแต่ละคนเรา ผิดกันนะคะ แล้วหลายๆคนก็ต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ถึงได้เข้ามา โดยที่แบบว่าไม่ได้ ถูกกฎหมายอะไรประมาณนี้เนาะแต่ทีเนี้ยเราก็อยู่แบบว่า หวาดระแวงนะคะหวาดระแวงแล้วก็ระมัดระวังโดยที่เราไม่ได้ ทำอะไรผิดแต่เราก็ต้องระวังตัวใช่ไหมล่ะเพราะว่าเราเป็นต่างด้าวแล้วก็ไม่ได้ทำทุกอย่างไม่ถูกต้องไม่มีกฎหมายรองรับพูดง่ายๆก็คือ นะคะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเข้าไทยเราก็สะดวกแล้วนะกฎหมายไทยเราเขาก็ยินยอมให้เข้ามาทำงานในเมืองไทยและแต่เข้ามาแบบถูกกฎหมายเนาะนะคะเขาก็ทำ แบบว่าเราก็ไปแค่ไปติดต่อขอเข้ามาในเมืองไทยเท่านั้นป้าเดือนก็เห็นข่าวอยู่ได้หลายข่าวเนาะว่าตอนนี้คนลาวหรือว่าคนต่างชาติที่จะเข้ามาในเมืองไทยบ้านเรามาทำงานที่บ้านเราน่ะก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากแล้วอย่างที่บ้านป้าเดือนอยู่ใกล้ๆกับอะไรอะชายแดนเขมรเนาะบ้านป้าเดือนที่อยู่เมืองไทยนะคะอยู่ติดกับชายแดนเขมรทางเขาแหลมหรือว่าซับตะลีอะไรประมาณนี้นะคะก็มีชาวเขมรเข้ามาในเมืองไทยกันมากมายเลยนะเข้ามาแบบว่าทำงานมาเป็นคนงานทำสวนลำไยทำงานทำสวนกรีดยางอะไรประมาณเนี้ย เยอะแยะมากแถวบ้านป้าเดือนเขาก็บางคนก็ยอมรับว่าเข้ามาโดยผิดกฎหมายป้าเดือนก็เคยจ้างเขาเข้ามาทำงานที่บ้าน เนาะแต่ทีเนี้ยเขาก็ ครบกำหนดที่จะกลับเขาก็กลับนะเขาบอกว่าผมทำงานอยู่ที่เนี่ยครบกำหนดแล้วแต่เมื่อถึงเวลาที่ผมจะต้องไปต่อวีซ่าหรือว่าผมจะต้องไปต่อบัตรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลับกันนะเขาก็เป็นระยะเวลาเขาก็ไม่ได้หนี อะไรแบบนี้แต่ก็มีหลายคนเนาะป้าเดือนที่พูดถึงเนี่ยพูดโดยรวมนะคะว่ามีทั้งคนหนี <coughs> วีซ่าแล้วก็คนที่ถูกกฎหมายนะคะที่เขามาทำงานอยู่ที่เมืองไทยแต่ทีเนี้ย เรื่องที่เมืองไทยเราตอนนี้ที่ตำรวจกวาดล้างตามจับไทย ตำรวจไทยเราอยู่คือลาวพม่าเขมรนะคะที่เข้ามาทำงานโดยที่ไม่ถูกกฎหมายก็เราก็เห็นเป็นข่าวกันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าช่วงนี้ตำรวจเราเอาจริงแล้วนะคะคนงานที่เข้ามาในเมืองไทยกรุณาเถิดนะคะถ้าเข้ามาแล้วก็ถ้าเราอยากจะอยู่ทำมาหากินโดยที่เรา ไม่ต้องระหวาดระแวงหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็ทำให้ถูกต้องซะนะคะอย่าลักลอบเข้ามาและเพราะว่าการลักลอบเข้ามาเนี่ยบางครั้งเนี่ยนายจ้างก็ไม่อาจจะรับคุณไว้ได้เพราะว่าถ้านายจ้างรับคุณไว้ <coughs> นายจ้างก็มีความผิดอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็ผิดด้วยกันทั้งคู่ แต่ถ้าเธอเข้ามาแล้วอ่ะเรา เธอไม่มีงานทำหรือว่าเขาไม่รับเธอมันก็เป็นความผิดของต่างด้าวคนนั้นที่เขาเข้ามาโดยไม่ถูกกฎหมายเนาะพยายามหน่อยนะคะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไรแล้วก็ประเทศไทยเราก็เปิดโอกาสให้แรงงานต่างชาติเข้ามาทำงานโดยถูกกฎหมายแล้วเพียงแต่เราไป <coughs> เดินเรื่องสักนิดนึงทำอะไรนิดหน่อยอย่าคิดว่า ฉันมีญาติอยู่ที่กรุงเทพนะฉันมีญาติอยู่ต่างจังหวัดนะฉันไปทำงานเขาก็คงจะ ให้ญาติพี่น้องติดต่อให้ฉันก็จะได้ทำงานนั้นๆโดยไม่ต้องไปวิ่งเต้นให้มันเสียเวลาหรือว่าไปทำเรื่องให้มันยุ่งยากใจอะไรประมาณนี้ฉันมีญาติพี่น้องอยู่เมืองไทยฉันไม่ต้องไปทำหรอกฉันก็จะหางานทำได้อันเนี้ย คุณคิดได้เนาะคุณคิดได้แต่คุณทำไม่ได้ หลายคนอาจจะทำได้นะคะแต่มันก็เป็นการลักลอบเนาะแต่เธอก็อยู่แบบหวาดระแวงเพราะว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่ามีตำรวจมาถามคุณว่ามีใบ ทำงานไหมคุณเข้ามาอยู่ในไทยนานหรือยังเข้ามาเพื่ออะไรอะไรประมาณนี้เนาะเขาก็จะต้องตรวจดูแล้วทีเนี้ยถ้าเขาตรวจเจอว่าเธอเข้ามาโดยผิดกฎหมายนั่นคือ เธอก็ต้องได้รับโทษนั้นไปด้วยเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องเนาะนะคะแล้วก็อย่าไปทำอะไรที่มันเสี่ยงกับตัวเราเองเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่มีจะกินอยู่แล้วเข้ามาก็เพื่อที่จะมาหางานทำใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราได้งานทำเราก็หมายถึงว่าเราจะได้เงินกลับบ้านไปดูแลพ่อแม่และครอบครัวของเราแต่ถ้า เรามาโดยผิดกฎหมาย แล้วทีเนี้ยกฎหมายเนี่ย ไม่ได้รองรับคุณนายจ้างเขาก็ไม่จ้างแล้วเธอก็จะกลับบ้านทีเนี้ยนายต้องมาโดนตำรวจจับคุณอีก นั่นคือหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องยุ่งยากเลยสำหรับคนถ้าเกิดว่า โดนแบ็คลิสต์ แดงติดนั่นไว้แล้วเนี่ยก็จะยิ่งเป็นเรื่องลำบากขึ้นมากขึ้นไปอีกเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาครั้งต่อไปเห็นแบ็คลิสต์คุณแล้วเนี่ย แดงอยู่หน้าจอคอมอยู่แล้วเนี่ยเธอก็จะเข้าเมืองยากด้วยเนาะนะคะเพราะฉะนั้นทำทุกสิ่งทุกอย่างเสียเวลานี่ <coughs> ขอโทษนะคะเสียเวลานิดนึงแต่เราก็ทำสิ่งที่ถูกต้องเนาะแล้วเราก็ไม่ต้องมาอยู่แบบหวาดระแวงนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกๆคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเขมรลาวพม่าเนาะนะคะเราก็อย่าทำสิ่งที่ผิดกฎหมายกันแล้วกันไทยยินดีต้อนรับนะคะให้กลับเข้ามาในทำงานเมืองไทยได้อย่าง เหมือนกับทุกๆคนอาจจะมีหลายๆคนคิดว่ามาแย่งงานของคนไทยก็ใช่เป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่ถ้าเธอเข้ามาแล้วมาอยู่ดีมีความสุขแล้วก็เห็นคุณค่าของประเทศไทยแล้วก็รู้บุญรู้คุณรู้ข้าวแดงแกงร้อนของไทยก็อยู่กันอย่างมีความสุขเนาะนะคะแล้วก็ขอให้ทุกๆคน ได้ในสิ่งที่สมหวังและปรารถนาเนาะนะคะคลิปนี้ป้าเดือนลาไปแล้วนะคะ ขอให้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนด้วยเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีนะคะบ๊ายบายจ้า